สวัสดีวันดีๆค่ะ วันนี้วันที่สองเดือนสองนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ บุหงากับช่างชาก็ล้างรถจ้ะ ก็ยังคงมีลูกค้าเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่มาอุดหนุนนะคะ คันนี้ก็จะเป็นลูกค้ามาล้างรถนะคะ จะเป็นรถคันใหญ่เนาะ ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนได้นะคะ สำหรับท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์ล้างรถนะคะ หรือเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงใดๆนะคะสำหรับไปล้างเองก็เดี๋ยวบุหงาจะแนบให้ในตะกร้านะคะ สามารถที่จะกด ดูได้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ ประมาณไหนยังไงนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยทุกการติดตามเลยเป็นกำลังใจให้บุหงาแล้วก็ช่างชานะคะ ในการซ่อมรถนะคะ รีวิวบ้านหรือใดๆนะคะ พวกเราก็ ทำทุกอาชีพนั่นแหละนะคะ เพื่อที่จะ มีรายได้นะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ มาแบบสั้นๆ สวัสดีค่ะ